62 Imagine เพลง Imagine ใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันมีความหมายอย่างที่เขาพูด ใช่ แต่น่าเสียดายที่ครึ่งหนึ่งของคนที่ฟังเพลงนี้ไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาของมัน อาจเป็นเพราะความแตกต่างทางภาษา หรือไม่เคยสนใจก็ตาม 30% เข้าใจภาษา แต่ก็ไม่สามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริง เพราะอาจไม่เคยนำมาขบคิด 15% พยายามตีความ แต่ด้วยโลกทัศน์ที่มองแต่บริบทในโลกของตัวเอง จึงเข้าใจว่ามันเป็นแค่จินตนาการที่ไม่มีวันเป็นไปได้จริง 4% ถูกนำไปตีความจากผู้ที่ได้ชื่อว่ามีอิทธิพลทางความคิดต่อคนจำนวนมาก แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ถูกต้องอยู่ดี จะมีคนที่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของการพยายามสื่อสารที่มาจากแหล่งกำเนิดข้อมูลนี้น้อยกว่า 1% เสียอีก ไคลเอิญอธิบาย ฉันอยากจะบอกกับเธอว่านอกจากเพลงนี้ยังมีเพลงอีกเป็นล้านๆเพลงที่ถูกส่งไปจากพวกเรากระจายอยู่ในทุกชาติทุกภาษา เพื่อบอกความในใจว่าพวกเรารอคอยการกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกัน และกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับผู้ให้กำเนิดดวงจิตของพวกเรา หรือดวงจิตดวงใหญ่ คนที่แต่งเพลงบรรยายภาพของโลกคู่ขนานคนนี้ เมื่อเขาทำหน้าที่สร้างสรรค์บทเพลง และทำให้มันเป็นที่รู้จักแก่คนทั้งโลกแล้ว เขาก็จบชีวิตในเวลาไม่นาน และดวงจิตของเขาก็ได้มาเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเราแล้ว ไคลเอิญเสริม เขาถูกลอบสังหารโดยแฟนเพลงที่คลั่งไคล้เขามากคนหนึ่งนี่ครับ ผมถาม ใช่ ทำไมคนที่มีอิทธิพลต่อโลกมากๆอย่างเขาถึงได้จบชีวิตเร็วอย่างนั้นล่ะครับ ผมถาม เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเลือก เขาไม่มีอะไรต้องทำแล้ว ภารกิจของเขาสำเร็จแล้ว เขาก็สามารถเลือกที่จะอยู่ต่อหรือจะไปก็ได้ ซึ่งเขาเลือกที่จะไป ในเวลาไม่นาน เขาก็ได้มาเกิดที่ดาวถึงร่าแห่งนี้ และปัจจุบันเขาก็กำลังดำเนินชีวิตอยู่ เพื่อรอคอยดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์คนอื่นๆ จริงหรือครับ อย่างนี้ผมก็มีโอกาสได้เจอเขานะสิครับ ผมพูด อาจจะได้เจอนะ แต่เขาอยู่อีกซีกโลกหนึ่ง ถ้าเธออยากจะเจอเขา เพียงเพราะเขาเคยเป็นคนที่มีชื่อเสียงบนโลกของเธอแล้วก็ หลายๆคนในเมืองนี้ ก็เคยเป็นคนที่มีชื่อเสียงบนโลกของเธอมาก่อน รวมทั้งคนที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย เขาอธิบายต่อ เดอะวินเคยเป็นคนที่มีชื่อเสียงบนโลกของผมหรือครับ ผมถาม ก็คนที่วาดรูปนางลิซ่าหรือมาดามลิซ่าไงล่ะ เธอรู้จักไหม เขาตอบ นางลิซ่าไหนครับ นึกไม่ออก ผมตอบ อ๋อ ลืมไป โมนาเป็นคำสรรพนามที่ใช้เรียกผู้หญิงที่สูงศักดิ์อีกคำหนึ่ง คล้ายๆกับคำว่ามาดาม พวกเธอจึงเรียกผู้หญิงคนนี้ว่า โมนาลิซา เขาตอบ คนที่วาดภาพโมนาลิซา อย่าบอกนะครับ เดอะวินคือเลโอนาร์โด ดาวินชีนะ ผมพูดพร้อมกับหันหน้าไปทางเดอะวิน นั่นล่ะ เขาตัวจริงเลยล่ะ ไคลเอิญพูด จริงหรือครับเนี่ย คุณคือเลโอนาร์โด ดาวินชีจริงๆหรือครับ ผมพูด พร้อมกับเดินเข้าไปจับมือเขา คุณคือศิลปินในดวงใจของผมเลยนะครับ ตอนเด็กๆ ผมเคยเอารูปที่คุณวาดมาลอกเลียนแบบตั้งหลายรูปแน่ ผมดีใจจริงๆที่ได้พบคุณ ผมพูด ฮ่าฮ่า ฉันก็เช่นเดียวกัน ฉันรู้สึกยิ่งกว่าเธอเสียอีก ฉันรู้สึกปิติเลยล่ะที่ได้เจอเธอ เดวินตอบ ทำไมล่ะครับ ผมถาม โลกนี้มีสิ่งที่ทำให้ผมต้องประหลาดใจได้ทุกนาทีเลยนะครับ ผมพูด อีกไม่นานเธอจะชินไปเอง ที่นี่ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่เธอยังไม่รู้ ขอให้เธอเตรียมตัว เตรียมใจ กับเรื่องที่ไม่คาดคิดไว้ให้ดีก็แล้วกัน ไคลเอิญบอก เย็นวันนั้น ผมสนทนากับเดวินต่ออีกหลายชั่วโมง ขณะที่นั่งดูเขาวาดรูปที่ค้างไว้ โดยมีโคฮารุมายืนเป็นแบบในบางช่วง ที่จริงเดวินเก่ง จนไม่จำเป็นต้องดูแบบแล้ว เพราะเขาสามารถจินตนาการได้ทั้งหมด แต่ที่โคฮารุต้องมายืนเป็นแบบ เพราะเธอขอไปยืนเอง โดยเธอพยายามทำท่าทางให้เหมือนกับที่เดวินร่างไว้ ซึ่งดูแล้วเหมือนกับห้องทำงานของศิลปิน ในยุคเรเนซองส์ที่ผมเคยเห็น ในรูปวาดไม่มีผิด ที่มักจะมีนางแบบมายืน ให้วาดรูปท่ามกลางแสงไฟ ในสตูดิโอ คืนนี้พวกเราเข้านอนกันดึกพอสมควร แต่เดวินก็ยังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีทีท่าว่าจะไปพักผ่อนเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นมาเป็นคนแรก เมื่อเดินออกมาจากห้องนอน แสงอ่อนๆของดวงอาทิตย์ก่อนจะขึ้นจากขอบฟ้า ผนวกกับแสงจากหลอดไฟที่ไม่เคยดับ ทำให้ผมเห็นสภาพภายในห้องทำงานของเดวินได้ชัดเจนมากกว่าเมื่อคืน ภาพที่เดวินวาดไว้ตอนนี้ มันถูกลงสีจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว สีที่ลงไปในภาพนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่สีน้ำบางๆ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศของสวงสวรรค์ได้อย่างชัดเจน จนไม่ต้องจินตนาการ สีที่เดวินแต่งแต้มลงไป ในแต่ละจุดของภาพได้ทำหน้าที่แทนค่าของอากาศที่สะอาดสดใส ต้นไม้ใบไม้ ดอกไม้ที่สวยสดงดงาม อย่างเป็นธรรมชาติ รวมทั้งถ่ายทอดสีหน้า แววตาของคนในภาพได้อย่างสมจริง ดูราวกับเข้าใจความรู้สึกของชายผู้ถูกจูงมือว่ากำลังตื่นเต้นขนาดไหน ที่ได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ เสียงของเดอะวินดังขึ้นจากข้างหลัง ขณะที่ผมกำลังยืนดูภาพวาดนั้นอย่างพินิจพิจารณา มันยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ผมตอบ ขอบคุณครับ ทำไมคุณตื่นเร็วจัง คุณคงเพิ่งไปนอนได้ไม่นานนี้เองใช่ไหมครับ ผมประเมินจากงานที่เห็น ฉันยังไม่ได้นอนเลย ฉันเพิ่งวาดมันเสร็จ ก่อนหน้าที่เธอจะตื่นไม่ถึงชั่วโมง ฉันจึงออกไปยืดเส้นยืดสายเสียหน่อย เขาตอบ ในมือของเขาถือภาชนะรูปร่างเหมือนกาน้ำ แบบมีหูหิ้ว ทำจากทองแดง แต่มีรูปทรงสูงเหมือนกับเหยือกน้ำ หลังจากที่ทักทายผมแล้ว เขาก็เดินไปยังโต๊ะทำงานกลางห้อง มาดื่มอะไรร้อนๆกันก่อน เขาเชิญชวน พร้อมกับเดินไปหยิบถ้วยดินเผามา2ใบ ลองดื่มนี่ดู เขารินอะไรบางอย่างใส่ถ้วย2ใบ ขอบคุณมากครับ ผมเอื้อมมือไปประคองถ้วยนั้นอย่างแผ่วเบา เพราะเห็นว่ามันยังร้อนอยู่ คุณไปซื้อมา ไม่ใช่สิ คุณไปเอามาจากไหนหรือครับ ผมถาม ที่บ้านถัดจากนี้ไปอีก4บล็อก คนทั่วทั้งเมืองรู้จักบ้านนี้ดี เขาทำเจ้าเครื่องดื่มนี้ได้อร่อยไม่เหมือนใคร เขาตอบ ผมลองดื่มมันช้าๆ สัมผัสแรกที่รับรู้ มันคือชานม และมันมีกลิ่นหอมของเนย แต่ที่พิเศษคือ มันมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ หวนออกมาอย่างชัดเจน ชานมนี่ครับ อร่อยมากครับ ผมพูด แต่ชานี้เป็นชาพิเศษนะ เขาอธิบาย พิเศษอย่างไรหรือครับ พิเศษตรงที่กลิ่นของมันจะคงหอมอยู่อย่างนั้น ถึงแม้ว่าจะใส่นมและเนย เพื่อเพิ่มความเข้มข้นไปแล้ว เขาตอบ อ้าว ผมนึกว่าใส่ดอกไม้ลงไปเสียอีก เปล่าเลย นี่คือกลิ่นของมันล้วนๆ เขาตอบ และที่กลิ่นมันยังหอมจัดขนาดนี้ได้ ก็เพราะชาต้นนี้เป็นต้นที่เก่าแก่มากๆ จากการประเมินมันน่าจะอายุสัก 60,000 ปีแล้ว ต้นชาอายุ 60,000 ปี ผมอุทานด้วยความแปลกใจ โอ้โห แล้วต้นมันจะใหญ่ขนาดไหนกันครับเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่ประมาณ4คนโอบ และสูงเท่ากับตึก3ชั้นเลยทีเดียว เขาอธิบาย ทำไมเขาถึงไม่ขยายพันธุ์ไปปลูกที่อื่นบ้างล่ะครับ มีคนเคยเอาไปปลูกกันแล้ว แต่กลิ่นหอมของมันจะเป็นแค่กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนชาทั่วๆไป เวลาชงจึงไม่ควรใส่ส่วนผสมใดๆลงไป เพราะจะทำให้กลิ่นมันหายหมด ถ้าเป็นชาต้นใหญ่และสูงขนาดนั้น เขาจะเก็บใบกันอย่างไรครับ ผมสงสัย นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เขาจะสร้างโครงไม้ขนาดใหญ่ ล้อมชาต้นนี้ไว้ ความสูงของโครงนี้ก็พอๆกับเรือนยอดของมัน แถมยังมีสะพานไม้เล็กๆ ต่อเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ ของเรือนยอดนั้นอีกที ถ้าเธอขึ้นไปข้างบน เธอจะไม่รู้สึกเลยว่านี่คือต้นไม้ มันเหมือนเป็นสวนหย่อมลอยฟ้ามากกว่า เพราะมันมีทางเดินโดยรอบ ตัดไปตัดมา เป็นตารางใบไม้ที่โผล่ขึ้นมา ก็ดูเหมือนพุ่มไม้เตี้ยๆ ที่ถูกตัดแต่งทุกวัน แต่ที่จริงคือมันโดนเด็ดทุกวันมากกว่า ชานี้เป็นของขึ้นชื่อที่เมืองนี้เลย ใครมาก็ต้องชิมให้ได้ เดวินพูดเสริมถึงความพิเศษ หอมมันอร่อย เข้มข้นมากเลยนะครับ ผมแสดงความรู้สึก นี่ลองทานกับขนมนี้สิ จะเข้ากันมาก เขาเดินไปหยิบกล่องขนมมาจากชั้นวางของ เมื่อเปิดกล่องออกมา ก็พบกับขนมที่มีลักษณะพรุนๆ คล้ายกับคุกกี้ แต่ก็ไม่เหมือนเสียทีเดียว เพราะดูจากคุณสมบัติแล้ว ไม่คล้ายกันเลย และยิ่งลองกัดลงไป ยิ่งไม่เหมือนเพราะความนุ่มนวลของมันทำให้รู้สึกเหมือนกินอะไรฟูๆมากกว่า เนื้อในของมันอุดมไปด้วยเมล็ดธัญพืชหลายชนิดที่ถูกบดจนเกือบละเอียด แล้วนำมาปั้นเป็นก้อนแบนๆ ทำให้เมื่อกินเข้าไปแล้ว แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย เข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ เวลาที่ดื่มชาตามเข้าไป มันนุ่มละเอียด ละลายไปพร้อมกับชาเลยนะครับผมชม ใช่ เวลาดื่มชา ฉันจะต้องมีขนมนี้กินคู่กันเสมอ เขาเสริม คุณต้องไปพักผ่อนก่อนหรือเปล่าครับ คุณยังไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลยนี่ ผมพูด ไม่เป็นไร ฉันเคยไม่นอนติดต่อกันตั้งหลายวัน ก็ยังไม่เป็นไร เดวินตอบ มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับ ผมถาม ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้แค่ว่าสิ่งที่ฉันทำนี้จะมีความหมายต่อใครบางคน ซึ่งจะทำให้ฉันเกิดความภาคภูมิใจในตนเองที่ได้ทำให้ความหมายของใครคนนั้นเกิดขึ้นจากน้ำมือของฉัน มันไม่สามารถรอได้ แม้สักนาทีเดียว เดวินพูด